ดีค่ะ บ้านนาชาแบมนะคะ สิมาอัปเดตข่าปลูก1อาทิตย์ให้เบิ่งนะคะ นี่นะคะ ข่าที่ปลูกไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ติดแล้วนะคะ เห็นบ่คะ ปลูกข่าไป1อาทิตย์ที่แล้ว มาอัปเดตเบิ่งว่ามันติดอย่างที่บ้านนาชาแบมว่าบ่ ติดแล้วนะคะ เพราะว่ามันถอดยอด ถอดยอดเป็นสีเขียวเลยนะคะ ถ้ามันบ่ติดมันสิเป็นสีแบบจังซี่นะคะ จังซี่นะคะ อันที่มันก็ติดอยู่ล่ะค่ะ แต่ว่าความหมายว่ามันถอดยอดสีเขียวแล้วนี่นะคะ คือมันติดแล้วนะคะ 1อาทิตย์เท่านั้นนะคะ สูตรที่บ้านนาชาแบมเฮ็ด เป็นสูตรง่ายๆค่ะ แค่เฮาแช่น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮาเฮ็ดเอานะคะ ได้ อันคุณพ่อสมบัตินะคะ พ่อสมบัติโคตรดงเป็นคนให้มานะคะ ก็เลยเอามาผสม ก็เลยเป็นหัวเชื้อต่อๆ ต่อๆ กันไปเรื่อยๆ ก็เลยได้มาใช้เท่าซุมื้อนี้ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ มันเป็นคลิปสั้นๆนะคะ บ้านนาชาแบมเฮ็ดคลิปสั้นๆนะคะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยค่ะ สำหรับมื้อนี้บ้านนาชาแบม สวัสดีค่ะ